สวัสดีเพื่อนมิตรที่รักทุกท่าน หัวข้อที่เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับกิตติคุณในวันนี้ก็คือ ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างนี้ไปจนถึงบั้นปลาย เราจะมั่นใจกับนิรันดร์กาลได้อย่างไร บางทีนี่อาจจะเป็นคำถามที่พวกเราหลายๆคนเคยพยายามหาคำตอบ แต่อาจจะหาคำตอบไม่ได้ หรืออาจจะไม่แน่ใจกับคำตอบที่ตัวเองได้รับ เราเชื่อว่าในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระคำของพระเจ้ามีคำตอบสำหรับเราทุกๆคนอยู่ คำตอบของเรื่องนี้อยู่ในหนังสือโยฮันบทที่สามซึ่งกล่าวถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิโคเดโม นิโคเดโมคนนี้เป็นใคร ในหนังสือกิตติคุณโยฮันบทที่สามข้อที่หนึ่งได้บอกกับเราว่านิโคเดโมเป็นพวกฟาริสายคนหนึ่งยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นขุนนางของพวกยูดาย และพอไปถึงข้อที่สิบก็ได้บอกกับเราว่านิโคเดโมยังได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของพวกอิสราเอลด้วย บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเราใช้ชีวิตไปถึงบั้นปลายเราได้อย่างนิโคเดโม คือเป็นทั้งขุนนาง เป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ปกครองระดับสูง แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังเป็นพวกฟาริสาย พวกฟาริสายหมายถึงพวกที่เคร่งศาสนาที่สุด ใครๆก็นับถือว่าเป็นคนที่มีศีลธรรม และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทั้งประเทศยังยกย่องเขาเป็นระดับอาจารย์ เราคงคิดว่าเราคงจะพอใจกับชีวิตนี้แล้ว แล้วนิโคเดโมพอใจกับชีวิตเขาไหม วันนั้นนิโคเดโมได้พบกับพระเยซู เขาเห็นว่าสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำได้ สิ่งที่พระเยซูพูดก็ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถพูดออกมาได้ นิโคเดโมก็เลยมาหาพระเยซู แล้ว เขาบอกกับพระเยซูว่าเขารู้ว่าพระเยซูจะต้องเป็นผู้ที่มีพระเจ้าอยู่ด้วย จะต้องเป็นผู้ที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาจากพระเจ้าไม่มีพระเจ้าอยู่ด้วย ก็คงไม่สามารถที่จะทำอย่างที่พระองค์ทรงกระทำได้ ในความเป็นจริงแล้ว นิโคเดโมก็ไม่ถือว่าผิดซะทีเดียว พระเยซูผู้นี้ตามการเปิดเผยของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม พระองค์ก็คือพระเจ้าเลย นิโคเดโมมาหาพระเยซู เพราะในเวลานั้นตัวเขาเองชราแล้ว แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อเขาต้องจากโลกนี้ไป เขาจะไปอยู่ที่ไหนในโลกนิรันดร์ในเมื่อพระเยซูมาจากพระเจ้า พระเยซูก็น่าจะบอกเขาได้ว่าในโลกนิรันดร์จะเป็นอย่างไร หรือในเวลานี้ถ้าเป็นไปได้ เขาเรียกพระเยซูว่าอาจารย์นะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้อาจารย์ที่มาจากพระเจ้าผู้นี้สอนเขาทีว่าเขาควรที่จะปรับปรุงตัวอย่างไร เขาถึงจะสามารถไปอยู่กับพระเจ้าได้ ปรากฏว่าพระเจ้าผู้นี้ตอบเขาว่ายังไง พระเยซูผู้เป็นพระเจ้าตอบนิโคเดโมว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ และในข้อห้าก็บอกว่าผู้นั้นจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าก็ไม่ได้ นิโคเดโมเข้าใจว่าพระเยซูจะสอนว่าเขาควรจะปรับปรุงตัวอย่างไรเขาถึงจะสามารถที่จะไปอยู่กับพระเจ้าในโลกนิรันดร์ได้แต่ว่าพระเยซูกลับบอกเขาว่าจะปรับปรุงตัวยังไงก็ไม่มีประโยชน์มีเพียงทางเดียวเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้นิรันดร์ทางนั้นก็คือเขาจะต้องบังเกิดใหม่ บังเกิดใหม่ แปลว่าอะไร นิโคเดโมเข้าใจว่าการบังเกิดใหม่ก็คือการกลับเข้าไปในท้องแม่ของเขาแล้วเกิดออกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่พระเยซูบอกว่าการบังเกิดใหม่ไม่ได้มีความหมายว่าอย่างนั้นเพราะถ้าเกิดว่าผมสามารถที่จะกลับไปยังท้องแม่แล้วเกิดออกมาอีกครั้งหนึ่งผมก็ยังเป็นแค่ลูกของมนุษย์ที่มีแต่ชีวิตของมนุษย์เท่านั้น ความหมายของพระเยซูเวลาที่พระองค์กล่าวถึงคำว่าบังเกิดใหม่นั่นหมายความว่า เราจะต้องบังเกิดจากพระเจ้า เพื่อที่จะได้เป็นลูกของพระเจ้าเพื่อจะมีชีวิตของพระเจ้าการบังเกิดจากมารดาอีกของเราอีกครั้งหนึ่งนั้นเพียงแต่ทำให้เราเป็นลูกมนุษย์มีชีวิตของมนุษย์ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปอยู่กับพระเจ้าได้ มีเพียงลูกของพระเจ้าที่มีชีวิตของพระเจ้าเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าจึงจะสามารถมั่นใจได้ว่าในนิรันดร์เขาได้อยู่กับพระเจ้า แล้ว ท่านอาจจะคิดว่าเป็นไปได้เหรอที่มนุษย์อย่างเราจะสามารถบังเกิดจากพระเจ้ากลายเป็นลูกของพระเจ้า ในความเป็นจริงแล้วอย่างที่ผมบอกไปแล้ว การที่เราจะบังเกิดจากพระเจ้านั้นก็ทำได้โดยการที่มีชีวิตของพระเจ้า ถูกแจกจ่ายเข้าสู่ภายในเราถ้าเกิดว่าเรามีชีวิตของพระเจ้าเข้ามาสู่ภายในเรานั่นก็เท่ากับเราบังเกิดจากพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่เราลองคิดอย่างนี้ดูนะว่าทุกวันนี้เอาเราพูดกันตามเทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เรายังสามารถที่จะนำเอาหน่วยพันธุกรรมจากสัตว์ชนิดหนึ่งไปใส่ไว้ในตัวของสัตว์อีกชนิดหนึ่งได้เลยถ้ามนุษย์ยังทำอย่างนี้ได้แล้วถ้าพระเจ้าจะทรงนำเอาชีวิตของพระองค์มาใส่ไว้ในมนุษย์อย่างเราจะเป็นไปไม่ได้เหรอ ที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้นั่นเป็นเพราะว่าภายในตัวเรารู้ดีว่ามีปัญหาบางประการระหว่างเรากับพระเจ้าปัญหาอย่างแรกเลยก็คือชีวิตของพระเจ้าย่อมอยู่ในตัวของพระเจ้าเองแล้วทุกวันนี้พระเจ้าอยู่ที่ไหนอะพระเจ้าไม่ประจักษ์แก่ตาด้วยซ้ำไปแล้วถ้าเกิดพระองค์จะอยู่จริงๆพระองค์ก็คงจะอยู่บนสวรรค์ห่างไกลกับเรามากแล้วพระองค์จะมาหาเรามาใกล้ชิดกับเรามาปรากฏให้เราเห็นเป็นไปได้เหรอ นี่คือปัญหาที่หนึ่งพระเจ้าห่างไกลกับเรามาก ปัญหาที่สองก็คือเรารู้ตัวดีว่าเรามีความบาปพระคัมภีร์บอกกับเราว่าความบาปเนี่ยทำให้เราออกห่างจากพระเจ้าทำให้เราอยู่ในโลกนี้โดยปราศจากความหวังทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้พระเจ้าได้ ด้วยเหตุนี้โอ้เราก็เลยคิดว่าการที่พระเจ้าจะเสด็จจากสวรรค์มาหามนุษย์อย่างเราช่วยแก้ปัญหาความบาปให้กับเราหลังจากนั้นก็นำตัวของพระองค์มาใส่ไว้ในตัวเราในฐานะที่เป็นชีวิตน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ขอบคุณพระเจ้าจากคำพูดที่พระเยซูตรัสกับนิโคเดโมพระองค์ไม่ได้พูดเช่นนั้นเพื่อตัดความหวังของนิโคเดโมถ้าเกิดว่า พระเจ้าไม่สามารถที่จะนำเอาชีวิตของพระองค์มาใส่ไว้ภายในตัวนิโคเดโมได้อย่างนั้นนิโคเดโมซึ่งเป็นคนดีอ่ะ ก็หมดหวัง ถ้าเกิดนิโคเดโมยังหมดหวังตัวเราเนี่ยยิ่งหมดหวังเข้าไปใหญ่เลยอย่างนี้โลกนิรันดร์เนี่ยก็รับประกันได้เลยว่าโอ้เราไม่สามารถอยู่กับพระเจ้าแล้วแถมยังต้องพินาศนิรันดร์อีก ขอบคุณพระเจ้าเอเมนสำหรับมนุษย์การที่เราจะได้รับชีวิตของพระเจ้านั้นคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้านั้นพระองค์ทรงกระทำได้สารพัด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับมนุษย์นั้นการที่เราจะได้กลายเป็นลูกของพระเจ้าที่มีชีวิตของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ฝันกลางวันเรายังไม่กล้าฝันเลยแต่ว่าสำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงสามารถกระทำสิ่งสารพัดอย่างล้นเหลือเหนือกว่าที่เราจะขอหรือคิดได้ ในโยฮันบทที่สามข้อสิบหกบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงทำเช่นนั้นได้เพราะว่าอะไรในข้อนั้นบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้น จะไม่ได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ให้เรามาดูความหมายของข้อนี้กันทีละคำเพื่อนมิตรที่รักทั้งหลายพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลกนั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงรักท่านและข้าพเจ้าหลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าคนที่ผิดบาปหนาอย่างเราเนี่ยกระทั่ง ตัวเราเองก็ยัง ไม่กล้ารักตัวเองเลยผมหมายความว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเราเอาความคิดของเราในแต่ละวันมาฉายออกมาเป็นวิดีโอตัวเราบางทียังรักตัวเองไม่ได้เลยครับแต่ว่าพระคัมภีร์บอกกับเราว่าพระเจ้าผู้นี้รักมนุษย์อย่างเรารักแค่ไหนรักจนกระทั่งพระองค์ยินดีประทานพระบุตรของพระองค์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระองค์ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้แก่เราได้อย่างไร พระคัมภีร์เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นได้โดยการที่ตัวของพระเจ้าผู้นี้ที่เดิมอยู่ในขอบเขตที่มนุษย์มองไม่เห็นไม่อาจจับต้องได้แต่ว่าเนี่ยโดยการที่วันหนึ่งพระเจ้าผู้นี้มาเป็นมนุษย์ซึ่งก็คือพระเยซูที่พูดคุยกับนิโคเดโมพระเยซูก็คือพระเจ้าโดยการที่พระเจ้ามาเป็นมนุษย์ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูผู้นี้ก็ได้สำแดงพระเจ้าให้ปรากฏต่อมนุษย์พระเจ้าจึงไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่ห่างไกลกับมนุษย์มนุษย์ไม่อาจเข้าใกล้พระองค์ได้อีกต่อไป ยิ่งกว่านั้น การที่พระเจ้าจะประทานตัวของพระองค์ให้กับมนุษย์ได้นั้นเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือมนุษย์มีความบาปเนื่องจากมนุษย์มีความบาปเนี่ยมนุษย์ก็เลยไม่สามารถที่จะต้อนรับเอาชีวิตของพระเจ้าเข้ามาสู่ภายในตัวเราได้แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เพียงแต่ประทานตัวของพระองค์ให้แก่เราโดยการมาเป็นมนุษย์เท่านั้นแต่ว่าวันหนึ่ง พระเจ้าผู้นี้ ทรงเสด็จไปสู่กางเขนเพื่อที่จะมาตาย รับโทษแห่งความบาปแทนที่เรา ความบาปนั้นเป็นเหมือนกับหนี้ชนิดหนึ่งที่เราต้องมีการชดใช้แต่มนุษย์อย่างเรานั้นไม่สามารถชดใช้ได้ดังนั้นเราก็เลยไม่สามารถที่จะล้างหนี้ชนิดนี้ได้สักทีแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์อย่างเราพระองค์เองจึงได้เสด็จมาตายเพื่อที่จะมารับโทษเพื่อที่จะมาชดใช้หนี้เพื่อที่จะมาล้างหนี้แทนเรา โดยการที่พระองค์ทรงประทานตัวของพระองค์เองเช่นนี้ฮาเลลูยาเราจึงถูกชำระให้สะอาดสามารถที่จะต้อนรับเอาชีวิตของพระเจ้าเข้ามาสู่ภายในเราได้แล้ว ขอบคุณพระเจ้ายิ่งไปกว่านั้นในการที่พระเจ้าจะประทานตัวของพระองค์เข้ามาเป็นชีวิตอยู่ภายในเราหลังจากที่พระองค์ทรงตายแทนเราแล้วพระองค์ยังทรงเป็นขึ้นและในการเป็นขึ้น พระองค์ก็ทรงกลายมาเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตในฐานะที่เป็นพระวิญญาณพระองค์ก็ทรงเป็นเหมือนกับอากาศนี่แหละพร้อมที่จะให้เราสูดรับแล้วก็ต้อนรับเอาตัวของพระองค์เข้ามาได้ พระเจ้าประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะต้อนรับเอาพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเข้ามาสู่ภายในเราเป็นชีวิตของเราได้ แล้วเราจะต้อนรับเอา ชีวิตของพระองค์หรือพระบุตรของพระองค์เข้ามาสู่ภายในเราได้ยังไงในวรรคสุดท้ายของโยฮันบทที่สามข้อสิบหกได้บอกกับเราว่าเพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้น จะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์หรือแต่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ซึ่งชีวิตนิรันดร์นั้นก็คือชีวิตของพระเจ้านั่นเอง เพื่อนมิตรที่รักทั้งหลายไอ้ส่วนที่ยากๆในการที่พระเจ้าจะนำตัวของพระองค์มาแจกจ่ายเข้าสู่มนุษย์ในส่วนที่ไม่ว่าเราจะปรับปรุงตัวสักแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของพระเจ้าถูกแจกจ่ายเข้าสู่ภายในเราได้ส่วนเหล่านั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงกระทำแทนเราหมดแล้วพระองค์เองเป็นผู้เสด็จมาเป็นมนุษย์เป็นพระองค์เองที่เสด็จไปสู่กางเขนที่ตายแทนเราเป็นพระองค์เองที่เป็นขึ้นกลายเป็นพระวิญญาณพระองค์ทรงเป็นเหมือนกับอากาศพร้อมที่จะเข้าสู่ภายในเราแล้ว วันนี้ขอเพียงเรายินดีเชื่อเราก็จะสามารถต้อนรับเอาชีวิตของพระเจ้าเข้าสู่ภายในเราทำให้เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอย่างการที่มนุษย์อย่างเราจะกลายเป็นบุตรที่บังเกิดจากพระเจ้ามีชีวิตของพระเจ้านั้นกลายเป็นความจริงได้อันนี้โอ้ขอบคุณพระองค์ เพื่อนมิตรที่รักทั้งหลายพระเจ้ารักเราถึงขนาดนี้พระองค์ทรงยินดีผ่านขั้นตอนมากมายขนาดนี้และวันนี้พระองค์เนี่ยก็ทรงมาเรียกให้เราเชื่อเพื่อที่จะต้อนรับเอาชีวิตของพระองค์เข้ามาแล้วเราจะได้บังเกิดเป็นลูกของพระเจ้าเรื่องที่ดีขนาดนี้เราจะไม่ยินดีรับไว้เชียวเหรอ สมมุติว่าวันนี้ ผมมาบอกกับทุกๆท่านว่าผมรู้จักกับโจไบเดน ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของอเมริกา แล้วโจไบเดนอยากได้คุณไปเป็นเขยหรือไปเป็นสะใภ้ของเขา ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณจะยินดีรับไว้ไหมคุณจะดีใจไหม ผมว่าเราคงรู้สึกว่าโอ้สุดยอดเลยได้เป็นถึงลูกเขยลูกสะใภ้ของโจไบเดน แต่เสียใจด้วยผมไม่รู้จักกับโจไบเดนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ผมบอกกับทุกท่านได้ว่าในฐานะที่ผมก็เป็นลูกของพระเจ้าผมรู้จักกับพระเจ้าผู้นี้และสามและผมก็พูดแทนพระเจ้าได้ว่าผมสามารถรับประกันกับท่านได้ว่าพระเจ้าผู้นี้ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ตัวท่านนั่นแหละมาเชื่อและต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ภายในท่านเพื่อท่านจะได้บังเกิดใหม่กลายเป็นลูกของพระเจ้าท่านจะได้บังเกิดจากพระวิญญาณและท่านจะได้มั่นใจได้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ท่านจะได้มั่นใจได้ว่าท่านสามารถที่จะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าและอยู่ร่วมกับพระเจ้าผู้นี้นิรันดร์ ในหนังสือโยฮันบทที่สามข้อห้าได้บอกกับเราว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าโดยการที่เราเชื่อเข้าสู่พระองค์เราก็สามารถที่จะต้อนรับชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ทำให้เราสามารถบังเกิดจากพระวิญญาณแล้วอาเมนแต่ในข้อเดียวกันนั้นข้อที่ห้าเนี่ยยังบอกกับเราว่าเรายังต้องบังเกิดจากน้ำด้วยเพราะฉะนั้นถ้าในวันนี้เอาเรา ต้อนรับพระองค์เชื่อเข้าสู่พระองค์แล้วอาเมนเราได้บังเกิดจากพระวิญญาณนั้นแล้วก็จริงแต่เรายังต้องบังเกิดจากน้ำอีกเราถึงจะสามารถเป็นลูกของพระเจ้าได้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนมิตรที่รักทุกท่านจะรีบฉวยโอกาสนี้ในการที่จะต้อนรับเอาชีวิตของพระเจ้าเพื่อเราจะได้บังเกิดจากพระเจ้าบังเกิดจากพระวิญญาณเอเมนและยิ่งกว่านั้นยังต้องบังเกิดจากน้ำเพื่อจะได้เป็นลูกของพระองค์และจะได้มีหลักประกันว่าในนิรันดร์นั้นเราจะไม่มีปัญหาไม่ต้องพินาศอีกต่อไปแต่เราจะได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า